มันมาดามมันโลกลาก
เขินนะฮะ
พี่หนุ่มไม่มาฝั่งเนี้ย
เกิน
มันจะได้แบบ
อะ
ไม่มาฝั่งเนี้ย
โอเคใช่
พี่อาร์ต อ่ะไปนิดนึงนะ
โอเค
เออ
บอกว่ากำลังจะให้น้องมาเล่นกีฬากอล์ฟเหมือนกันยังไงครับพี่อาร์ต
ครับคือ อยากให้ลูกเล่นกีฬานี้เพราะว่า มันสอนอะไรเยอะดีครับมันบ่งบอกความเป็นตัวตนเราได้มันมีสมาธิ
อืม อืม
กับการ คือไม่เหมือนฟุตบอลไม่ใช่ฟุตบอลไม่ดีนะหมายถึงว่ามันใช้เวลาในการฝึกเยอะกว่าจะเป็นนักกอล์ฟท่านหนึ่งได้เนี่ยมันหลายเรื่องหลายราวมากดังนั้นอยากให้น้องมีสมาธิและอยากจะให้เล่นกอล์ฟครับ
อ่า อืม อืม อืมลองได้ลอง
น้องซึมซับบ้างหรือยังคะน้องซึมซับบ้างหรือยังคะ
ใจเย็นนะฮะใจเย็นนะ ค่อยๆนะฮะค่อยๆนะฮะอะไรนะฮะ
น้องซึมซับบ้างหรือยังคะแบบ
ผมมาให้ไปโรงเรียนหนึ่งคอร์สแล้วครับ
อ๋อ
แต่คือตอนนี้น้องก็ยังชอบไปทางฟุตบอลเราก็ไม่อยากห้าม
อ่า
ซึ่งช้างก็มีฟุตบอลด้วยครับก็เลยดีมากๆครับ
เขากี่ขวบแล้วคะพี่อาร์ตตอนนี้ประมาณ
ลูกลูก
ขวบแล้วคะใช่
กำลังจะ7 ขวบเดือนมีนาเนี่ยฮะ
เจ็ด
อ่
อืม
ครับ
าก็กำลังดีเลย
เขา เขาโอเคไหมครับพี่กับการที่ให้เขาได้ลองสัมผัสกีฬากอล์ฟเนี่ย
เขาโอเคเพราะว่าเท่าที่ดูตอนนี้คือเวลาเจอกีฬาปะทะมากๆยังไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่
อ่าฮะ
กอล์ฟคือมันเป็นกีฬาที่ใช้ อุปกรณ์ไม่ต้องไปแข่งกับใครแข่งกับตัวเองด้วยอย่างเงี้ยก็
อืม อืม อืม
happy เลยครับ
จากทักษะของพ่อแล้วดูแล้วเขาเพิ่งมีแววไหมฮะสัมผัสแล้วเนี่ย
ลูกน่าจะต้องเบียดเบียดไทเกอร์วูดเลยครับ
เออ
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 จากทักษะของพ่อถ้าผสมเข้าไปครับ
เออ
ครับ
อนาคตกายเขา turn pro เลยไหมคะพี่อาร์ต
อันนั้นเขาจะ
ใจอยาก
เออ
แต่ไม่อยากบังคับ
อืม
เอาเป็นว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพูดว่าป๊าอยากเล่นกอล์ฟอยากจริงจัง
อืม
ขอแค่นั้นขอแค่คำนี้คำเดียว
อ่า
ตอนนี้รออยู่ฮะไม่พูดมันหลายปีแล้วฮะ
อืม
ครับ
พร้อมพร้อมทุ่มเลยใช่ไหมพี่อาร์ต
พร้อมเลย พร้อมขอสปอนเซอร์เลย
แต่ช้างเขาอยู่ไงช้างเขาอยู่
ใช่ใช่ใช่โหสบายแล้ว
เออ
ครับครับ
แต่สุดท้ายก็คือไม่ได้คาดหวังเนาะพี่อาร์ตว่าเขาจะต้องแบบ
ไม่คาดหวังเลยเขาจะเป็นอะไรก็ได้ได้หมดเลยครับสำหรับลูกผมคือเอาเป็นว่า
มาตามเรา
ไม่ไปคดโกงใครไม่ไปทำร้ายใครอยู่ในสังคมให้ได้พอแล้วพอแล้ว
อืม อืม ไม่ได้ไปตีกรอบให้เขาว่าไอ้ยพ่อชอบกอล์ฟตรงนั้นอะไร
พอ
ลูก
ของเขา
ชอบ
ต้องตามนะ
ไม่เคยตีกรอบอะไรเลยครับสำหรับลูกคนนี้แม่จะตีกรอบลูกแล้วตีกรอบผัวเสมอครับแค่นั้นเองครับ
อืม
ครับ
แล้วอยู่ไหมฮะเวลาแม่เขาตีกรอบสามีอยู่ไหมฮะในกรอบ
อะไรนะฮะ
สามีอยู่ในกรอบไหมฮะ
อยู่สิฮะ เพราะถ้าไม่ได้อยู่ในกรอบก็ไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับ
กรอบมันแค่นี้หรือกรอบมันกว้างๆพี่อาร์ต
กรอบแค่นี้ฮะ
เออ
นิดเดียวขยับตัวไม่ได้เลยพี่อาร์ต
แต่ต้องใช้แค่ดู แค่นี้ฮะกรอบเล็กมากครับ
อ่ะ
พี่อาร์ตเขาย้อนถามมานิดนึงเรื่องคอลเซ็นเตอร์ตอนนั้นที่คุณแม่โดน
อ่า
ที่โดนปลอม
เป็นไงบ้างพี่อาร์ต
ก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่ได้โดนโดยตรงโทรหาคุณแม่ตอนประมาณตี
อ่ะ
2แล้วคือแม่ผมอะตกใจจนจะโอนเงินอยู่แล้วอะ
อ่า
อืม
โชคดีที่มีคุณพ่อคอยแบบ เตือนกันไว้ว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าพ่อก็เลยถามว่า อาร์ตพ่อชื่ออะไรลูก
เออ
อาร์ตในสายตอบไม่ได้ว่าพ่อชื่ออะไร
อืม
ก็เลยไม่ได้โอนแต่ตอนนั้นแม่สั่นแล้วเพราะว่า
อืม
โดนคดียาเสพติดด้วย ซึ่งไม่น่าพวกผมไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่
แล้วเออ ที่จะแปลกใจมาข้อมูลพวกนั้นที่เขาเอามาจากไหนที่โทรไปหาแม่เราได้แล้วบอกชื่อถูกอะไรถูกอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยน่ากลัวมากครับตรงที่ว่าโทรหาแม่
ปลอมเสียง
เสียงเหมือนผมเลย
เออ
แล้วก็ ลูกคืออาร์ต
อืม
เพื่อนอาร์ตคือโอ๊ตซึ่งจริงมันอย่างพวกผมมันอาจจะหาง่ายนะแต่ถือว่าทำการบ้านมาดีนะ
อืม เออ
มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันว่าคนธรรมดาผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขาจะหาจริงๆอ่ะไม่ยากหรอก
อ่า
ตอนนี้ก็เลยมีเขาเรียกว่าอะไรโค้ดลับแต่ละบ้าน
เออว่าถ้ามีแบบนี้มา
ว่าถ้าเกิดถ้าจะโอนเงินต้องตอบคำนี้มาก่อนนะ
อื
เออ
ต้องเตรียมมันเองในบ้านแต่ละคนฮะ
ม
เออวิกฤตการณ์นี้ทำให้สร้างโค้ดลับในบ้านกันเลย
ค่ะ
ต้องสร้างเลยเพราะจะได้มั่นใจว่าอ่ะก่อนโอน
เออ
สแกนใบหน้ากันก่อนนะอะไรเงี้ยครับ
อ่าซึ่งจริงๆมันเป็นเงินจำนวนหลักหมื่นเนาะพี่อาร์ตมันเงินมันแค่ไหนคะที่มันจะให้คุณแม่
ตอนแรกบอก 60,000อ่า
ตอนแรกบอก
ค่ะ
ฮะ
60,000แต่ทีเนี้ยถ้าจะเอาตอนเนี้ย
เอาเลย
อืม
30,000 แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยโอนอีก
30,000
อ่า
30,000 แม่ก็เลยงงว่ามันมีโปรโมชั่นด้วยเหรอการโอน ก็ไม่น่าเนาะ
อืม
แล้วแม่บอกว่าเสียงเหมือนมากขนาด
เสียงผมเลยครับ
อืม
เสียงผมเลย
อืมตัวพี่อาร์ตได้คุยกับคุณแม่ไหมคะหลังจากเกิดเหตุการณ์ว่าแบบเกิดยังไงมายังไงแบบเออ
ก็คุยว่า คือแม่เป็นคนแก่เนาะเขาก็ต้องตกใจอยู่แล้วล่ะผมเชื่อว่าทุกคนเวลาใครโทรมาแล้วลูกตัวเองอยู่ใน
อืม
อืม
สถานการณ์อย่างนั้นน่ะก็อยากจะคลี่คลายให้เร็วที่สุด
สถาน อืม
ก็เลยคุยกับเขาว่าแบบเฮ้ยบางอย่างบาง อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องเปิดโทรศัพท์
อืม
ตอนนอนเนี่ยต้องเปิดโทรศัพท์ผมชอบปิดโทรศัพท์ไง
อืม
ปิดเสียงปิดอะไรก็คุยแล้วว่าจะต้องเปิดโทรศัพท์เอาไว้ให้เขาแบบสบายใจ
อืม แต่คนเขาบอกว่าแม่สติดีมากแบบวางจากมิจฉาชีพแล้ว
เออ
พ่อ
พ่อพ่อ
อ๋อ
เราก็ใช่ใช่แล้วก็แบบ
พ่อคอยเตือน
โทรหาลูกโทรหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
โชคดีที่พี่อ้นรับสาย
อืม
เพราะผมอะ ไปแล้วผมน็อกไปแล้ว
ไปแล้วหลับไปแล้วอ่าฮะ
พี่อ้นรับสายก็เลยพี่อ้นก็เลยแบบไม่น่าใช่แหละไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
อืม
อืม
แต่อันนี้เรียกว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพพี่มิตรก็คือเก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่อาร์ตเนาะ
โห
อ๋อ
ก็เตือนภัยสำหรับทุกคนนะฮะมันไม่ใช่ว่าแค่พวกผม
ค่ะ ใช่
พี่ๆเองพี่ๆสื่อมวลชนเองอ่ะก็มีโอกาสที่จะโดนถูกไหมฮะมันเกิดขึ้นได้หมด
อืม อืม พี่อ้นออกมาอัดคลิปแล้วกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยหลายคนเขายังไม่รู้ว่าพี่อาร์ตเป็นน้องชายพี่อ้นใช่เอออันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ใช่ตลกมากอันนี้ฮะ มันจะมีเวลาได้ออกงานด้วยกันทีไรเนี่ย
ออกอ่าน
เออ
ก็จะมีคอมเมนต์ว่าอ้าวเป็นพี่น้องกันเหรออ้าวพี่น้องกันเหรอซึ่งก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆก็น่ารักดีครับไม่
เออ อืม
ก็พยายามจะ ผมเป็นน้องชายอ้นศรีพันธ์นะครับ บอกตัวนี้แล้วกันนะครับฝากแจกจ่ายด้วยฮะ
มีคอมเมนต์เยอะบ้างไหมครับแบบกับการทักว่าแบบใช่เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่อาร์ต
หมายถึงว่าอะไรนะฮะ
มีคนทักเยอะไหมคะกับคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
เว ลาที่ไปออกงานด้วยกันน่ะ
อะไรอย่างนั้นอ่า
ก็จะมีคอมเมนต์แล้วว่าเป็นพี่น้องกันเหรอ
อ่า
อืม
ก็ว่าแล้วหน้าเหมือนกันอะไรเงี้ย ครับก็เข้าใจได้บางคนก็อาจจะไม่ทราบไม่ว่ากันครับ
อืมอืมอืม